บุญมหากุศลที่ทุกคนปรารถนา บุญนั้นก็มาถึงวัดถึงวาเราแล้ว บุญมหากุศลที่ว่าก็คือ บุญ สร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ของวัดบ้านเรานั่นเองเองเอง พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านยางศรีตะวันกลันตพรม พร้อมด้วยเจ้าอาวาสวัดชูประศาสนาราม มีความเห็นพ้องต้องกันว่า ศาลาการเปรียญหลังเก่าของวัดเรานั้น ได้สร้างมาก็นานหลายปีแล้ว ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด นับวันเวลาในการใช้งานก็ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ปี บัดนี้เกิดการชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเป็นของธรรมดา ได้ซ่อมแซมมาก็หลายต่อหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ดีเหมือนดังเดิม จึงได้จัดประชุมปรึกษาร่วมกันว่า ระหว่างพระสงฆ์ในวัดชูประศาสนาราม กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และญาติโยมในสังกัดวัด มีมติเห็นเป็นเอกฉันท์ว่า ให้สร้างศาลาการเปลี่ยนหลังใหม่ขึ้น ลักษณะอาคารสร้างหลังใหม่นี้ เป็นอาคารสองชั้น ขนาดความยาว ห้าสิบหกเมตรกว้างสิบห้าเมตร ใช้เงินงบประมาณในการก่อสร้างเจ็ดล้านบาท ทางวัดไม่มีทุนพอที่จะก่อสร้าง จึงบอกบุญมายังพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ใจบุญใจกุศลที่อยู่ในบวรพระพุทธศาสนา ให้ช่วยบริจาคจตุปัจจัยตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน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 ที่ประชุมจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการก่อสร้างขึ้นมา ประกอบด้วย ฝ่ายสงฆ์ มีหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมด้วยพระสงฆ์ทุกรูปและไวยาวัจกร ฝ่ายคารวาส มีกำนันตำบลยางพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่หมู่บ้าน และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลยาง ทั้งสี่หมู่บ้านในสังกัดวัด พร้อมได้อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าวัดบ้านทุ่งสว่างนรุ่งตำบลนรุ่ง มาเป็นประธานดำเนินการในการก่อสร้างศาลาการเปลี่ยนหลังใหม่ในครั้งนี้ด้วย ในเบื้องต้น ได้เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค เป็นเจ้าภาพสร้างต้นเสา มีผู้บริจาคเป็นจำนวนสามสิบเอ็ดต้นเสา ได้รับเงินต้นเสามาแล้วสิบห้าราย เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนหกพันเก้าสิบหก บาท ส่วนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคอุปกรณ์สิ่งของทั่วไป เช่น อิฐหินปูนทรายเป็นต้น มีอยู่ สี่สิบสาม ราย เป็นจำนวนเงิน สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท คณะกรรมการดำเนินการก่อสร้างศาลาการเปลี่ยนวัดชูประศาสนาราม ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลทั้งหลาย ให้มาร่วมกันบริจาคจตุปัจจัย เพื่อเป็นทุนสร้างศาลาการเปลี่ยนวัดของเราทุกๆท่าน ทางวัดรอรับแรงศรัทธาจากท่านทุกเวลา ถ้าท่านบริจาคที่วัดบริจาคได้ที่เจ้าวาดวัด ท่านบริจาคในหมู่บ้าน บริจาคได้ที่กำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน หรือจะบริจาคได้ที่ไวยวัจกร ก็ได้เช่นกัน ส่วนผู้ที่บริจาคเป็นเงินมาแล้วนั้น ท่านจะบริจาคเพิ่มเติมอีกก็ได้ก็ได้ก็ได้ เพราะบุญใครขยันทำ คนนั้นก็ขยันได้บุญ ส่วนทางวัด จะขอรับบริจาคจากท่านไปเรื่อยๆ จนกว่าศาลาการเปลี่ยนจะสำเร็จเสร็จสิ้น ตามคำเชื่อถือนั้น ถ้าผู้ใดได้สร้างวัดสร้างศาลาถวายพระสงฆ์ ผู้นั้นจะได้ขึ้นสวรรค์ ถ้าท่านอยากขึ้นสวรรค์ ก็ขอให้ท่านร่วมบริจาคสร้างศาลากันทุกคน แล้วเราจะไปขึ้นสวรรค์ แล้วเราจะไปขึ้นอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน ในโอกาสนี้ ขอนมัสการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองปกปักรักษาให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลทั้งหลาย จงประสบสุขด้วยโชคลาภตลอดชั่วนิรันดร์กาลทุกท่านเทอญ ด้วยความรักความเคารพและปรารถนาดี จากคณะกรรมการดำเนินการก่อสร้างศาลาการเปลี่ยนหลังใหม่ วัดชูประศาสนาราม